สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้ค่ะ บิวจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 กันค่ะ จากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์วชิรศักดิ์จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
ครับ 5450 อะไรเงี้ยครับ 948 ครับทุกคน
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับแนวทางรัฐบาลที่บิวพาไปขยี้ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ